สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Brown Dust 2 นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ แน่นอนถ้าใครเล่นเกมนี้ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า อัปเดตใหม่นะฮะ ตัวละครใหม่ อะไรหลาย ๆ อย่างใหม่นะฮะ โดยเฉพาะเรื่องการหาเงินนี่ใหม่มาก หาง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ ก็อัปเดตคราวนี้นะครับ ถือว่ามีหลายอย่างนะ หลายอย่างหลายจุดมาก พูดกันคลิปเดียวไม่หมดแน่นอนนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆคร่าวๆก่อนแยกคลิปทีหลังละกันนะฮะ วันนี้เราจะเน้นไปที่ตัวละครใหม่สองตัวนะครับ แล้วก็รวมถึงการกดกาชาด้วย น่ากดหรือเปล่า เอาจริงๆก็อยู่ที่คนอวยอะ ถ้าชอบก็กดอะไรประมาณนี้ แต่มันก็บางตัวมันก็มีความสามารถที่ต้องดูนิดนึงนะฮะว่ามันจะเหมาะกับเหมาะกับทีมคุณหรือเปล่าครับ ระบบใหม่ๆนะครับ ผมก็สรุปสั้นๆไว้ก่อนที่จะที่จะทำคลิปแยกนะฮะ ก็คือระบบ พี วี พี ที่เอ่อรวดเดียว สี่สิบ ไม่ต้องไปรอ delay ก็คือวันหนึ่งก็จะรีให้ครั้งหนึ่งสี่สิบ แต้ม ไม่ต้องมานั่งดีรอเวลาเนาะ เพราะว่า quest อะบาง quest มันก็ สิบห้า อย่าง quest รายวันก็ สิบห้า ครั้งละ สี่สิบ เลย รีรอบเดียว แล้วก็เล่นรอบเดียว การฟาร์มนะฮะ ฟาร์มโกที่ได้มากขึ้น รู้สึกสไลด์ก็ได้มากขึ้นด้วยนะ นี่นะครับ ฟาร์มโกฟาร์มสไลด์ก็ตรงนี้นะฮะ ยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะ แต่ได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทองนี่หลายคนโหยหานะฮะ <laughs> เรียกว่าแจ่มกันไปเลยครับ ตรงประเด็นอ่ะถือว่าปรับได้ตรงประเด็นนะฮะ แล้วก็อัปเดตเนื้อเรื่องให้เล่นเพิ่มเป็นเนื้อเรื่องของ Character Pack นะครับ เป็นไอดอลนะ ไอดอล โอ้โห น่ารัก น่ารักมาก ถ้าคุณเห็นคุณจะเห็นว่า คุณดูดีๆ คุณจะเห็นว่าจะมีน้องเซียอีกคนหนึ่งนะ แหม น้องเซียนี่ก็น่ารักกันสุดยอดไปเลยครับ ก็หนักใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าจำนวนเพชรเนี่ย มันไม่ค่อยพออยู่แล้ว ไม่พอแก่การกดทั้งหมดอยู่แล้ว โอเค เข้ามาดูที่ตัวละครก่อนแล้วกัน ตัวละครใหม่สองตัว ก็คือตัวนี้นะฮะ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร <laughs> โคตรแจ่ม B rank Idol นะฮะ Eleaneer นะ Eleaneer โอเค และ ดุกดิกดุกดิกนะ เฮเลนานะครับ โอ้โห น่ารักทั้งคู่ อยากได้ทั้งคู่ แต่ต้องเลือกเพียงหนึ่งเดียวครับ เมื่อผมพิจารณาเอาจริงๆผมชอบเฮเลนามากกว่านิดนึง แต่เมื่อผมพิจารณาจากทรัพยากรที่มีหมายถึงอาวุธ แล้วก็ทีมที่มีนะฮะ ก็คงจะเน้นไปที่น้อง Eleaneer นะฮะ โดยทรัพยากรที่ผมมีเนี่ยก็คืออาวุธของทั้งสองตัวนะครับ ผมมีทั้งคู่นะฮะ มีทั้งสองเลย เรียกได้ว่าจะปั้นตัวไหนก็ได้อยู่ที่ว่าคุณจะปั้นหรือเปล่า นี่นะอาวุธ นี่นะครับ ผมมี เอส อาร์ นะของ Eleaneer แล้วก็ของ พอน้องเอเฮเลนาเนี่ยจะเป็น ยู อาร์ เลยนะ อยู่ตรงไหนว่าน่าจะใส่อยู่ เออช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามี ยู อาร์ แล้วกัน นี่นี่นี่บวกเก้าแล้วด้วย แต่ว่าจากทีมของผมนะครับ แม้ผมจะบอกว่าชอบตัวไหนก็กดไป แต่ก็จำนวนเพชรคุณมีจำกัดนะเนาะ ทีมของผมเนี่ยที่ผมปั้นไว้ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดจะเป็นสาย Attack ธรรมดา Physical Damage นั่นแหละ
この世 界にも邪悪なものが。
ก็คือมี Magic Attack น้อยมาก อย่างตัวที่เป็น Magic Attack ก็เป็นตัว buff ไม่ใช่ตัว Damage ตัว Damage ส่วนใหญ่ที่ผมปั้นไว้โดยเฉพาะน้องกระต่ายที่บวกห้าและเป็น Damage หลักเนี่ยก็เป็น Attack นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยกดน้อง Eleaneer แล้วกันนะครับ มาดูกันที่ตัวละครนะฮะสำหรับตัวละครนะครับ ตัวแรกที่ผมไม่ได้กดนะก็คือน้องเฮเลนานะครับ น้องเฮเลนาครับจะมีความสามารถ buff เวทนะครับ โอ้โห ดุกดิกจนสมาธิเสียทำไมกดไม่ได้ แบบนี้ต้องมากดในนี้เนาะ มีความสามารถ buff ally นะฮะ Magic Attack นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ turn Heal Ally และที่สำคัญครับ buff cri rate โอ้ cri heal เวท cri heal เวท นี่มันตัวสำหรับสายเวทโดยเฉพาะ ทีมเวทมนต์ครับ ผมถือว่าไม่ควรพลาด ไอ้นี่คือ The Best เลยนะ The Best เลยนะ แล้วใช้ เอส พี น้อยด้วย เมื่อคุณตีบวกหลาย ๆ ครั้ง มันก็ยิ่งน้อยเข้าไปอีก ถือว่าเป็นตัว support ที่ดีแน่นอนครับสำหรับสายเวทนะฮะ แต่ว่าผมไม่สนใจครับ ผมจะยอมข้าม เพราะว่าผมต้องการตัวนี้มากกว่าครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นสาย physical นะฮะ และจะเป็นสายเน้น พี วี พี มากกว่า มองจากดาวอังคารก็น่าจะน่าจะพอรู้นะ เพราะว่าเอฟเฟกของ skill ของมันเนี่ย จะทำให้คู่ต่อสู้ใช้ท่าไม่ได้ สอง turn ซึ่งการใช้ท่าเนี่ย มันสำคัญมาก ๆ อยู่แล้วนะฮะ ทั้งสองตัวนะ ผมมีอาวุธ แต่ผมจะเปิดตัวนี้ครับ และถ้าใครเกลืออันเก่าเนี่ย ผมมี สามร้อยสิบสาม แต้มนะ สามร้อยสิบเก้า แต้ม คือถ้าเกิดใครเกลืออันเก่าเนี่ย คุณสามารถเอาไปแลกได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตรง shop นี่นะฮะ Power of Hope นะครับ คุณสามารถแลกได้ คุณสามารถแลกได้นะฮะ นี่นะครับ สองร้อยนะฮะ สองร้อย เกลือ <laughs> แลกได้หนึ่ง ผมยังไม่แลกแล้วกัน ผมยังไม่แลกแล้วกัน ป่ะ ไปกาชากันดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องปาดของฟรีก่อนนะฮะ เในเรื่องใหม่ก็จะได้สิบ สิบป่ะ สิบโรเหมือนเดิม แล้วก็จะมี quest ด้วยนะ ถ้าตีบวกตีบวกก็จะได้โลเพิ่มขึ้น นี่มันจะสามดาวทั้งหมดเลยเหรอ เรียบร้อยนะฮะ เราจะมี quest อยู่ตรงนี้เนาะ ไหนวะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ รับซะ ถ้าได้ตัวละครก็จะบวก จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะ บวกหนึ่งบวกสองบวกสามตามปกตินะฮะ เออ มันมีอันนี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณฟาร์มนะฮะ ผมไปฟาร์ม ฟาร์มในเอ่อ Hunting Ground มานะ มันก็จะได้อันนี้มาสุ่มนะฮะ ก็จะมีของที่น่าสนใจหลักๆก็เป็นกาชานั่นแหละ Summon ครับ มี สามสิบสอง ใบ ผมจะ กดเศษออกไปก่อนนะฮะ แล้วไปกด multi กัน โอ้ว้าว ยังไม่เคยเจอสี่ดาวเลย เอาจริงดิ เฮ้ย ตัวนี้จะได้ห้าดาวพอดี <laughs> มันขาด multi แรกครับ Eleaneer B Rank Idol นะฮะ เน้น พี วี พี กดแม่งไปเลยแล้วกัน
So perfect。
เอาละครับ โอ้โหออกมาล่อเลยหรือเปล่า
言葉は不要のマスターピースですわ。
อย่างเงี้ย คือ คือได้แน่นอนครับ ห้าดาว โอเคครับ ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวหนึ่ง เอ่อ นอกเหรียญหรือเปล่าวะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป อย่ารีบ ตัวที่สามนะฮะ ไม่มีฟิงฟังก็คือสามดาวหมดเลย แล้วก็มีหลุดห้าดาวมาตัวหนึ่งเนาะ ผมไม่ได้ดูตรง achievement ด้วย ถ้ามี achievement ผ่านเนี่ย ก็ไม่รู้สิ มันจะขึ้นหรือเปล่านะ
ボーカル担当
อ่า Eleaneer มาแล้ว
エレニールよ。
The Vocal โอ้โห ดอกแรกได้เลย อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้วะ โอ้โห น้องน่ารัก อย่างบึ้มบึ้มเนี่ย โอ้โห มีการปิดด้วย <laughs> แจ่มนะฮะ โอเค ได้มาแล้วหนึ่ง ได้มาแล้วหนึ่ง และ quest เสร็จหนึ่งด้วย ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เกลือแล้วครับ <laughs> ก็เมื่อกี้น้องตาเดียวก็บวกห้าไปเนาะ เพราะว่าผมบวกสี่อยู่ ผมจำได้ ของผมมันบวกสี่ อันนี้ บวกห้าหรือยัง นี่นะฮะ ก็มีสองตัวนี้ยังไม่บวกห้านะครับ ที่เหลือ ที่เหลือบวกหมดแล้ว ไปรับ quest แป๊บ <coughs> สิบใบ <laughs> สิบใบ ต่อครับสำหรับกาชา Eleaneer นะฮะ กดไปแล้ว ยี่สิบสาม ครั้งออกมาหนึ่ง เอาวะ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เกลือว่ะคุณผู้ชม เค็มปีเลยครับ เหมือนหลอกให้ดีใจอ่ะ <laughs> ตู้มัน สามเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ ก็เข้าใจอ่ะ แต่แบบ ให้กูลุ้นหน่อยก็ได้ สุดท้ายนะครับ สำหรับตัว โอ้ว้าว ออกแค่อันเดียวครับ อันนี้บวกห้าพอดีครับ เออ มันก็ดีหรอกนะ สำหรับได้ของเอามาบวกห้าเนี่ย แต่มันก็เป็นแค่ตัวสี่ดาวเนี่ย มันเปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ มันก็ต้องได้อยู่แล้วปะ ที่แลกตั๋วได้นะ ช่างมันเถอะ มาครับ ผมขอกินเพชรไปอีกสักดอกแล้วกันนะ น้อง Eleaneer อย่าทำให้พี่ผิดหวัง จากดอกแรกมานี่สวยงามมากนะฮะ พอดอกสอง ดอกสาม ดอกสี่ เจ๊แกวืดทั้งหมดนะฮะ เอส เอส อาร์ ให้ห้าดาวนะครับ ยังไม่มีเลย ดอกสุดท้ายครับสำหรับ Eleaneer นะ โอ้ว้าว คุณดู ออบลู โอ้โห คุณ ไม่มีอะไรเลย จบแล้วอีกที พอละผมต้องเก็บห้าร้อย ห้าพัน ห้าพันไว้สำหรับทำนู่นทำนี่นะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ หลอกให้ดีใจแค่ดอกแรกเท่านั้นนะ ที่เหลือไม่ออกเลยครับ โอ้โห เอา อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่ง <laughs> เทรนนิ่งแป๊บ
とっとと倒していきましょう。
น่ารักอะ <laughs> เนี่ยถ้าอัปเกรดมันก็จะแรงขึ้น ช่างมันเลยครับ
ボーカル担当エレニールよ。
เอารีเพค เอ่อ แทนตัวไหนดีเนาะ เอาตัวนี้ก่อน ไป สาวๆเท่านั้น ส่วนไอตัวแทงนี่ เออ อัน อนุโลมให้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะ ก็ถือว่า เกลือไหมก็ก็เกลือเกลือเกลือแหละแหม่หกวันติดได้ เอส เอส อาร์ เดียวไอ้ได้ห้าดาวอันเดียว ไม่เกลือได้ไง ไม่เกลือยังไงไหว แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ทุเรศที่สุดก็คือยังมีออกมาให้ใช้บ้างเนาะ ไปแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ขอให้โชคดีในการกดกาชานะฮะ สวัสดีครับ
葉は不要のマスターピースですわ。
แถมอีกทีแล้วกัน <laughs> เฮ้ย สองเลยเหรอ แถม นี่มันกดไม่อยู่จริงๆนะ
のグレイ、
เอ้ย ไม่ใช่ หลุดเลท
耳にしたことはないか？
โอ้โห เกร อ่ะ ก็ยังดี ยังดีที่มีห้าดาวมาให้เชยชมบ้าง แม่งไม่ใช่แบบ อะไรก็ไม่รู้เนาะ ขอบอกหนึ่ง ขอบอกหนึ่ง และ
ボーカル担当
โอเคครับ บวกหนึ่งครับ
エレニールよ。
เจ็ดสิบที ได้บวกหนึ่ง ก็ยังดีวะ <laughs> ไปแล้วฮะ ไปจริงๆแล้วคราวนี้ สวัสดีครับ